สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูเทคนิคการคูณเลขสองหลักที่มีหลักหน่วยเป็นหนึ่งทั้งตัวตั้งและก็ตัวคูณนะ ยกตัวอย่างเช่นครับ สามสิบเอ็ด คูณ แปดสิบเอ็ด อ่ะเป็นตัวเลขสองหลักนะครับ แล้วก็มีหลักหน่วย ทั้งตัวตั้งอ่ะเลขหลักหน่วยนะครับ เป็นเลขหนึ่งทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณ หลักการที่ทำแบบนี้ครับ ให้เขียนเลขหนึ่ง อ่ะเป็นหลักหน่วยไว้ด้านหลังเลยนะครับ เสร็จแล้วให้นำหลักสิบ มาบวกกัน นั่นก็คือแปดบวกสาม ได้สิบเอ็ดนะครับ ถ้าบวกกันแล้วนะครับ ได้เลข สองหลัก คือตั้งแต่ สิบเป็นต้นไปนะครับ ก็ให้เขียน หลักหน่วยไว้นะครับ ในที่นี้แปดบวกสาม ก็ได้สิบเอ็ด เขียนหลักหน่วยไว้ครับ ก็คือหนึ่ง เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ ทดไว้หนึ่ง อ่า สิบเอ็ด ก็คือเขียนหนึ่ง ทดหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไป แล้วก็เอาหลักสิบคูณกับ หลักสิบนะครับ นั่นก็คือแปด สาม ยี่สิบสี่ บวกกับตัวทดนะครับ ซึ่งตัวทดนี้ก็เป็นหลักสิบนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ อย่างเช่น อ่า อ่ะ สามสิบเอ็ด คูณ เก้าสิบเอ็ด แล้วกันนะครับ เขียน เลขหนึ่ง ไว้ด้านหลังเลยนะครับ เสร็จแล้วให้นำหลักสิบมาบวกกันนะครับ สาม บวกเก้า ได้สิบสอง สิบสอง ก็เขียนสองไว้ แล้วก็ทดหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ให้นำเลขสาม อ่า มาคูณกับเก้า คือเอาตัวเลขด้านหน้าเนี่ยครับ มาคูณกัน สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็อย่าลืมบวกตัวทดนะครับ หนึ่ง ก็จะเป็นยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็น สองพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ต่อไปดูข้อต่อไปครับ อย่างเช่น สามสิบเอ็ด คูณ อ่ะ สี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ นำเลขหลักหน่วย นำเลขหนึ่งนะครับมาเขียนไว้เลย เสร็จแล้วนะครับก็นำตัวเลขหลักสิบ สาม กับ สี่ ตัวนี้มาบวกกันได้เจ็ดเขียนต่อมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คือถ้ายังไม่เกินเก้านะครับคือยังไม่ถึงสิบนะก็ไม่ต้องทดนะครับ เสร็จแล้วก็นำเลขหน้านะครับ สาม มาคูณกับสี่ก็ได้สิบสองเขียนต่อมาเลย อ่ะแบบนี้นะครับนี่คือสเต็ปการทำ ต่อไปนะครับ ดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับเป็น อ่ะสิบเอ็ด คูณ เก้าสิบเอ็ดแล้วกัน เขียนเลขหนึ่งไว้ครับเสร็จแล้วก็เอา เก้า มาบวกนะครับ หนึ่งก็จะเป็นสิบ เลขสิบนะครับเขียนศูนย์ ทดหนึ่งไว้ เสร็จแล้วนำตัวเลข ด้านหน้านี่แหละนะครับ มา คูณกันนะครับเก้าหนึ่งเก้าบวกทดหนึ่งนะครับก็เป็นสิบ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่ง นั่นเอง อ่า สรุปนะครับ การคูณเลข สองหลักที่มีหลักหน่วยเป็นหนึ่งทั้งตัวตั้งและก็ตัวคูณนะครับหลักการก็คือให้เขียนหนึ่ง ไว้ด้านหลังเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เอาตัวเลขหลักสิบมาบวกกัน อ่าหลักสิบก็คือตัวเลขด้านหน้านี่แหละมาบวกกัน ถ้าบวกกันแล้ว มันเกิน เก้านะครับคือตั้งแต่สิบเป็นต้นไป ก็ให้เขียน หลักหน่วยไว้แล้วก็ทดนะครับมาทดหลักสิบไว้ เสร็จแล้วนะครับ ให้นำหลัก สิบหรือตัวเลขด้านหน้าเนี่ยนะครับมาคูณกันต่อ คูณกันได้เท่าไหร่มาบวกกับตัวทดแล้วก็เขียนต่อมาเลยลักษณะนี้นะครับให้สังเกตจากตัวเลขที่ครูเขียนตรงนี้นะ แล้วก็ลองฝึกทำดูนะครับ เชื่อว่าทำบ่อยๆก็น่าจะเร็วและก็เก่งขึ้น สวัสดีครับ